คนจีนในยุคโบราณเขาแต่งงานกันอายุประมาณเท่าไหร่กันวันนี้เรามาดูกันนะครับ เรามาพูดถึงตัวเลขโดยคร่าวๆนะครับ ในสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยก็จะแต่งงานกันอายุประมาณ สิบสาม นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่แต่งงานหญิงนะครับ มีโอกาสโดนปรับเงินนะครับ ส่วนราชวงศ์ถังนะครับ ก็จะแต่งงานอยู่ที่ประมาณอายุ สิบห้า นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีตังค์แต่งงานก็ไม่เป็นไรทาง รัฐบาลเขาก็จะมีช่วยอุดหนุนในเรื่องของงบการแต่งงานนะครับ ส่วนในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับ ก็จะมีการแต่งงาน ตอนอายุประมาณ สิบแปด ผู้ชายก็จะประมาณ ยี่สิบ ผู้หญิงประมาณ สิบแปด นะครับ แต่ว่าในสมัยซ่งเหรินจงนะครับ ก็คือในราชวงศ์ซ่งเหมือนกัน เขาก็มีกำหนดให้แต่งงานอายุ สิบสาม นะครับ ใครที่ไม่แต่งงานที่บ้านอาจจะมีโอกาสผิดทางกฎหมายโดนขังคุกนะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในสมัยก่อนนะครับ คนเขาต้องการที่จะให้ประชากรมีเยอะขึ้น เนื่องจากว่าถ้าประชากรมีเยอะขึ้น คนก็มีเยอะขึ้น คนทำงานก็จะเยอะขึ้น ก็เท่ากับว่าประเทศมีอำนาจแล้วก็มี อิทธิพลมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเขาทางรัฐก็เลยสนับสนุนแล้วก็บังคับให้คนแต่งงานกันเร็วนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ความจนของประชาชนก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวนาใช่ไหมครับ คนในบ้านยิ่งเยอะก็จะทำให้คนทำงานยิ่งเยอะไปตามนะครับ และถ้าบ้านใครที่มีลูกผู้หญิงแล้วก็การที่ลูกผู้หญิงแต่งงานออกไปเร็วๆเนี่ยก็เท่ากับว่า รายจ่ายของครอบครัวนั้นก็จะหายไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออายุการแต่งงานของคนจีนสมัยโบราณนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอีกเมนด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ